สวัสดีค่ะ ไลลา COACH USA วันนี้นะคะ มีตุ้มหูที่ทันสมัยมากๆ ดูดีสุดๆ แล้วก็เหมาะสำหรับทุกคนเลยค่ะ สาวๆ คนไหนนะคะ ที่ยังไม่มีเครื่องประดับเล็กๆ กระจุกกระจิกนะคะ น่ารัก เวลาเราแต่งตัวนะคะ สวยแล้วมีกระเป๋าสวยๆ แล้วนะคะ อย่าลืมใส่เครื่องประดับด้วยนะทุกคนค่ะ มันจะได้ครบนะคะ มันจะทำให้เราดูสวยหวานขึ้นอีกนะคะ ดูมีอะไรนะคะสำหรับคุณน้องนะคะ หรือว่าคุณพี่นะคะ คุณสาวๆ ทุกคนนะคะ อย่าลืม ใครว่าเครื่องประดับไม่สำคัญไม่จริงเลยนะคะทุกคน ลองทำหูโล่งๆ คอโล่งๆ แขนโล่งๆ นิ้วโล่งๆ แล้วจะสวยน่ารักสดใสได้ยังไงคะ อ c เซสซอรี่เหล่านี้นะคะ สามารถช่วยเรานะคะให้มีความเป็นผู้หญิงขึ้นมากขึ้นได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ